หารถใน Facebook Marketplace นะครับ เอามาตัดเองนะครับ เปิดประทุนเลยแบบว่าเอาหลังคาออกเลยโอเคป่ะ
Lamborghini chain, rest in peace to my superior. Hermes Linka feed a village in Liberia. TMZ taking pictures close to my
What the fuck are you doing, Abby?
Right there, she her move.
Stay cool, stay cool. โอเค โอเค เรากำลังเจอด่านนะครับ โอเค ล่าสุดนะครับ โอเค ล่าสุดนะครับผมกับเพื่อนๆนะครับ หารถใน Facebook Marketplace นะครับ ในราคาที่แบบ budget ถูกสุดๆและอยากจะได้เป็นแบบเปิดประทุนนะครับ แล้วผมก็ได้ไปเจอคันหนึงนะครับ เป็น Honda fucking Odyssey นะครับ
What the? No, no. This is a Honda fucking Odyssey.
วันนี้นะครับเราจะไปดูนะครับ เอามาตัดเองนะครับ เปิดประทุนเลยแบบว่าเอาหลังคาออกเลยโอเคปะ
อีกแล้วเหรอ
แบบ enjoy แบบรับลมนะครับ ลมหนาว ลมหนาว เราต้องรีบไปซื้อ รีบตัดหลังคาก่อนที่มันจะหมดหนาวนะครับ ถึงที่รถแล้วนะครับ
ประตูหักอะ
มันเปิดไงอ่ะ
เออแบบงัดเนี่ย
ต้องไปทำเยอะนะเนี่ยไฟเลี้ยวไม่ติด
สองข้างเลยปะ
อันนั้นหน้าซ้ายไม่ติด อันนี้หลังขวาไม่ติด
ได้ครับพี่จะขับไหมครับ
ได้ครับ ได้ได้ผมนั่งหลังก็ได้
เออพี่เปิดหลังกันนะ ผมครับ
มีทีวี
อ๋อ
ทีวีด้วย
ผมไม่เคยใช้เกียร์อย่างนี้เลย
ผมก็ไม่เคย ครั้งแรกกันนะ อันแรกก็คือ4แต่4ไฟไม่มี แล้วก็มา3ครับเห็นไหม
สายบงสายเบรกอะไรอย่างงี้ work ปกติ
ไม่ได้เช็ค
เฮ้ยพอผมไม่ได้ค่อยๆขับอะไรอย่างงี้
ได้ครับ แล้วก็4ได้ยาวๆครับ
อย่างแข็ง ใส่ Pilot Sport ด้วย
ได้
พอเราเอารถมาเนี่ยผมก็สไลด์เข้าอู่ก่อนเลยนะครับ มาเช็คดูว่าทุกๆอย่างมันปกติดีไหม และอย่างหนึ่งที่ผมเพิ่งรู้ก็คือรถมันเคยติดแก๊สมานะครับ แล้วก็มีหลายจุดนะครับที่ผมจะต้องซ่อมนะครับ ผมก็เลยมาเช็คดูกันก่อนดีกว่า ตามสภาพ ตามราคา
ช่วงล่างมีเขาขับหน้าขาด
อ๋อ
แล้วก็ไอชุด rack พวงมาลัยรั่ว
ดิสเบรกยังได้อยู่
ได้ได้
ก็เปลี่ยนผ้าเบรก
ใช่เดี๋ยวเบรกอย่างเดียว
มัน
แต่ยางไม่ได้นะ
10 ปีนะ
ยางแตกแล้ว
ล้าวหมดนะ เอาเรื่อง safety ก่อนว่าไม่เอาแบบเบรกไม่อยู่อะไรอย่างเงี้ย
มีเด็กให้ลองตัดไหมพี่ เช้าแล้วตื่นได้แล้วเอาแล้ว
มารถมา
แพทฟิล์มมันมืดไปปะวะ
เออ
ไม่ได้เหี้ยแม่งโอ้
รอ
โอเคโอเคติดกับติดกับ
fuck แล้วเราก็เกิดเรื่องนะครับ เพราะว่าออกมาจากอู่เนี่ย ผมลืมดูน้ำมัน น้ำมันหมดนะครับ ผมเลยต้องให้โอมเนี่ยไปซื้อน้ำมันแล้วมาเติมกันนะวุ่นวายมาก
คืออะไร Go my hand.
นี่นะครับมาถึงแล้ววันนี้รถมาถึงบ้านแล้วนะครับเช็คเบรกอะไรเรียบร้อยแล้วแต่วันนี้เราจะมาตัดหลังคากันเพื่อนๆเห็นแล้วนะครับคันนี้เนี่ยมีแม็ก OZ มาให้ด้วยแล้วก็ใส่ Michelin Pilot Sport 4 คืองงมากกะว่าเดี๋ยวคันนี้นะครับจะตัดหลังคาออกแล้วก็
ทำสีอะทำสี
ใช่แล้วก็จะเป็นดีไซเนอร์แต่ครั้งนี้จะทำดีๆแล้วไม่เอาเหมือนครั้งที่แล้วแล้วจะยังไม่ทุบนะครับแต่ทุบแน่นอนไม่ต้องห่วงระเบิดเลยดีกว่า
ระเบิดด้วย
โอเคคืนนี้อีกยาวไกลนะครับไปเอาพี่ เดี๋ยวกูเล็งก่อน
ผมจะเป็นเท้าคนแรกที่เหยียบหลังคานี้นะครับเพราะว่าไม่เคยมีใคร fuck you ไอ้เหี้ย
God damn
Tick tock, timeless, falling, silence, do roll, mileage, take off, pilot. Ready for blast off, get ready for blast off.
พี่ผมฝากดูข้างหลังหน่อยครับ It's a fucking Honda Odyssey.
ข้างหลังมันไง
ลมเย็น
อยากรู้วิธีการคนอินเดียขับไหมครับ
ทำไง
แต่แม่งเสียงเหมือนของแบบฮอร์นอินเดียจริงเลย
เออแม่งเหมือนฮอร์นอินเดีย
Yeah. If they want the smoke, then yeah, it's no jokes, boy, it's up. In that end zone, that's a TD, we finessing chuck.
โอ้ลำบากหน่อย <laughs> มองทางไม่เห็นนะ ข้างๆมันสว่างจ้าฟิล์ม
You're good.
เนี่ยมาเปลี่ยนยางครับ ยางที่เอามาใส่นะครับ Michelin Pilot Sport 4S พี่พอดีผมไม่แน่ใจว่าไอ้ไซส์ยางอ่ะใส่กับแม็กนี้ได้หรือเปล่า
เรียบร้อยเลยไปเพิ่งไปซื้อมาเหรอ
อันนี้เป็นยางอีกของอีกคันหนึ่ง
อ๋อใส่ไม่ได้เลยคนละขอบกันเลยใส่ไม่ได้เลยพี่มันคนละขอบกัน
แล้วพี่มียางอื่นไซส์นี้ไหมเพราะอันนี้มันหมดสภาพแล้วดูจากยางเอาที่มัน safe เลย
ได้ครับผม
15 minutes later.
พี่เขาบอกว่าเขา support ให้ยางฟรี
จริงเหรอพี่
โอ้ขอบคุณครับ พี่ร้านอยู่ตรงไหนเนี่ยผมอยาก support พี่บ้าง
พุทธมณฑลสาย3ครับลูกหมูล้อเล็กครับ
โอเค
ไม่เป็นไรมันคาอยู่ชุดหนึ่ง
โอเค
ก็เห็นว่าเป็นคอนเทนต์เราก็ดูช่องด้วยก็จัดไป
โอเค ขอบคุณครับพี่มีสปอนเซอร์อันแรกกันครับรถคันนี้ แล้วพอผมถอดล้อออกมานะครับผมก็ให้พี่ที่ร้านยางเนี่ยช่วยดูหน่อยครับว่าแม็ก OZ ที่ติดมากับรถเนี่ยของแท้หรือเปล่า
เป็นไกลแท้แน่นอนครับ
อ๋อแท้เหรอ
ไม่ใช่อย่างนี้ มันจะไม่มีปั๊มแบบนี้นี่มิตซู ล้อติดมิตซูมา แท้แน่นอนครับ
ล้อติดมิตซู
ก็ขายในกลุ่มที่เขาเล่นกันหลักหมื่นขึ้นแน่นอน แตกไม่ดุ้งไม่แตก
ไม่เคยซ่อมอะไรอย่างเงี้ย
แต่อันนี้ล้อทำสีแล้วแน่นอน
เฮ้ยแม็กแท้ว่ะ
ถือว่าไม่ได้เสียตังค์
Hidden Gem เรียบร้อยครับ ไปกันต่อ
ไปกันต่อ
What the fuck are you doing Abby?
Fuck.
เข้าเกียร์ที่อะไร อย่าเข้าพี่อย่าเข้าพี่อย่าเข้าพี่
พี่ไหลไปข้างหน้าไหลไปก่อน
ไหลไปก่อน
ไหลไปก่อนไหลไปก่อน
ไหลไปก่อน
ไหลไปไม่ต้องโงก
ระวังระวังระวังฟุตบาทระวังฟุตบาทไอ้สัตว์
ไหลไปก่อนชิดซ้ายไว้
กดผิดโทษโทษโทษ
ไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยแล้วเครื่องพังเลยไปน่ะเหี้ย
Oh shit. Wait.
เอาเบี้ยวดี
ว่าเกียร์แม่งน่าจะไปเมื่อกี้เนี่ยมันปุ้งเลยฮะ
แคกเลยแม่งปุ้งเลยอะ
Sorry.
เหมือนมันเข้าอาเว้ยเมื่อกี้
Five no
ลงนี่เลยลงนี่เลย
โอเค <laughs> We're going ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
Bro Patrick แบทไม่ได้ตั้งใจ
ไม่เป็นไรไม่ชิว
รถแรงรถแรงรถแรง
มันปัญหาคือมันไม่เห็นรู้ว่ามันอยู่ตรงไหนไง
อ่ะพี่แม่งยัดเข้าอา
โทษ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 
โอเค เดี๋ยวเรากำลัง set up นะครับ เราจะมีดีเจส่วนตัวนะครับ อยู่ท้ายรถด้วยเดี๋ยวแม็กซ์เลอร์นะครับ เอา controller ขึ้นมาแบบว่าเดี๋ยวเล่นเลย
DJ spin that shit.
วันนี้อยู่บนรถผู้พันมากับดีเจแม็กซ์เลอร์
Like damn, she her move. Like damn, she her move.
รถเท่ปะ
น้องบอกรถเฟี้ยว
เขาเรียกว่า cabriolet
พี่เมียโคตรเฟี้ยว
เห็นไหม
รถสปอร์ตรถสปอร์ตเมียโคตรเฟี้ยวเลยว่ะเฟี้ยวมากครับเฟี้ยวมาก
โอเค โอเค just stay cool, stay cool.
แค่บอกว่า
Stay cool. บอกว่า limited edition Honda โอเค โอเค เรากำลังเจอด่านนะครับ
สวัสดีครับ
เป่าแอลกอฮอล์เป่าแอลกอฮอล์ Yes. Yes, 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 yes. Yes.
5 star
We just lost the wanted level. We just lost the wanted level.
Does that mean this car is legal?
Yes, it's legal. Police approved. Let's fucking go. ไปนั่งกับพี่ว่ามีขนมให้ มีขนมฟรี
พี่หงพี่หายไปไหนหลังคาพี่หายไปไหน
พอดีรถมันขับมาเร็วมันปิวหายไปไหนไม่รู้
วิ่งเร็วเกิน
พี่จับมือครับ
เอ้ย เสียง ได้ ผู้พันรีมิกซ์ผู้พันรีมิกซ์ ไอ้บอกกูก็ลบกูเป็นผู้พันจะบอกในเจ้าไปยังเจบนควันแต่ป้าแฟนมีตั้งกันเย่ บ๊ายบายบ๊ายบาย บอกกูก็ลบกูเป็นผู้พันแต่ว่าเจ้ายังเจบนควัน ป้าแฟนมีตั้งคันเย่ นี่ครับแม็กซ์เลอร์นะครับ ไอ้อะไรด้วยเย้